เราเป็นการรวมกันของแพทย์ผิวหนังเฉพาะทางแบบทั่วประเทศไทยที่แบบเยอะที่สุดเลยนะคะแล้วทุกคนตั้งใจอยากจะทำให้คนไข้หาย และที่สำคัญหายไวที่สุดด้วย วันนี้เราก็จะมีเหมือนให้รางวัลนะคะ น้องหมอเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องหมอทุกคนนะคะ ในการดูแลคนไข้ต่อไป
ก็เป็นแบบโอกาสดีที่ได้แบบมาเจอเพื่อนร่วมงานของทีมลลิสานะคะ
อิ่มท้องค่ะ แล้วก็ยังได้รางวัลกลับบ้านด้วยค่ะ
หมอดิวจ้า
สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กันในช่อง YouTube ของคลินิกผิวหนังไร้สารนะครับ วันนี้เนี่ยมันเป็น outing ครั้งแรกที่จะพาเหล่าผู้บริหาร และก็คุณหมอที่เป็นแพทย์ที่อยู่ในคลินิกผิวหนังลลิษาของเราเนี่ยได้มาเจอหน้ากันนะครับ เราจะมีกิจกรรมอะไรกันบ้าง จะมีความสนุกเฮฮา มีของรางวัลมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวไปรอชมกันได้เลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกวันนี้
ก็เป็นแบบโอกาสดีที่ได้แบบมาเจอเพื่อนร่วมงานของทีมลลิสานะคะ ก็ปกติแล้วแบบจะแยกกันทำงานไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เจอกันมาก
พอมาเจอทุกๆคนก็คือจะมีแชร์ว่าแบบวิธีการดูแลคนไข้หรือว่าวิธีการคุยกับคนไข้ว่าแบบคนไข้ต้องการอะไรอะไรเงี้ยค่ะก็ตอบโจทย์คนไข้มากขึ้นค่ะ
ค่ะ ก็ได้อิ่มท้องค่ะ แล้วก็ยังได้รางวัลกลับบ้านด้วยค่ะ
ตั้งแต่ที่มาทำงานที่คลินิกผิวหนังลลิษาเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีเพราะว่าเราได้รักษาคนไข้ให้แบบว่าจากที่มีสิวเยอะๆอะไรเงี้ยแล้วเขาก็หายดีอะไรเงี้ยมีความมั่นใจในชีวิตมากขึ้นอะไรเงี้ยได้รับแบบการตอบรับที่ดีจากคนไข้อะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกสบายขึ้นไม่เจ็บไม่คันอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวสิวก็ลดลงแล้วก็มั่นใจมากขึ้นครับ
คลินิกเราก่อตั้งขึ้นด้วยความตั้งใจจะทำให้คนไข้อะค่ะ ที่เป็นโรคผิวหนังทุกโรคเนาะตอนแรกเราเรารักษาสิวเป็นหลักนะคะ แล้วตอนนี้เราก็รักษาสะเก็ดเงินหรือโรคผิวหนังอื่นๆด้วยนะคะ เราเป็นการรวมกันของแพทย์ผิวหนังเฉพาะทางแบบทั่วประเทศไทยที่แบบเยอะที่สุดเลยนะคะแล้วทุกคนตั้งใจอยากจะทำให้คนไข้หาย และที่สำคัญหายไวที่สุดด้วย เราจะไม่ทำให้คนไข้ต้องรอนานนะคะ ทุกคนมาจะได้รับการรักษาตรงจุด แล้วก็หาย happy ด้วยกันทุกคนค่ะก็ต้องขอบคุณคุณหมอทุกคนด้วยนะคะ ที่แบบเหมือนอยากมาร่วมงานกับเรา แล้วก็ตั้งใจตรวจคนไข้ได้ดีมากๆ ก็เลยอยากจะเลี้ยงขอบคุณในวันนี้นะคะ วันนี้เราก็จะมีเหมือนให้รางวัลนะคะน้องหมอแบบในแต่ละรางวัลด้วยว่าแบบเออน้องหมอคนไหนดูแลคนไข้ได้ดีในปัจจัยไหนบ้างเราก็มีแจกเยอะแยะเลยหมอหมอเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องหมอทุกคนนะคะในการดูแลคนไข้ต่อไปเพราะว่าค่อนข้างทำงานหนักแหละทุกคนเนาะเพราะว่าตรวจคนไข้เยอะมากจริงๆอยากจะขอบคุณคนไข้ทุกคนเลยนะคะที่แบบว่าไว้ใจแล้วก็มาหาเราแบบแบบเอาจริงคือเกินความคาดหวังของเราไปมากอ่ะโอ้หมอแบบดีใจมากนะคะทุกขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ไว้ใจแล้วก็แบบมาให้เราดูแลกันแบบต่อเนื่องเลย
ถูกครับ
จะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ใช่เพราะใน
หมอดิวจ้า
พูดได้เลยว่าใครที่แบบมีปัญหาผิวหนังหรือสิวตรงหน้าต่างๆเนี่ยครับ
ค่ะ
ลองผิดลองถูกมาแล้วไม่หายสักทีก็คลินิกเราขอฝากไว้เป็นหนึ่งในอ้อมอกอ้อมใจให้ทุกๆท่านไว้ตัดสินใจเลือกเข้าใช้บริการนะครับ
อืม อืม ค่ะแล้วแวะมาหากันนะคะ
ครับ
บ๊ายบาย